กราบสวัสดีทุกคน สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วย หลังจากที่กูหายหน้าหายตาไปหลายปีที่ไม่ได้ลงคลิปมาให้ทุกคนได้ดูกัน อันทุกคนอาจจะคิดถึงกูแทบแย่ แต่เพราะวันที่แล้ว เพราะที่กูหายหน้าหายตาไปหลายวันเนี่ย เพราะกูไปเข้าค่ายให้ที่หาดขามมา เข้าค่ายลูกเสือนะเว้ย แล้ววันนี้กูก็เซอร์ไพรส์พวกมึงอีกครั้งหนึ่งในการเล่นเกม Dino Hunter Carnivore โอเคล่ะ คือครั้งที่แล้ว คืออันนี้กูโหลดโปรมาเล่นเว้ย อันเนี้ย กูโหลดโปรเล่นอันเนี้ย แล้วเพราะกูหาตังค์แทบไม่ได้เลย แล้วกูก็จะมาไอ้เรื่องที่กูไปเข้าค่ายด้วย แต่ขี้เกียจว่ะ โอเค เราก็จะมาเรียกพวกชุดอุปกรณ์ทั้งหมดกัน แล้วก็ เออ ไง ไง เจอ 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 สัตว์เอ๊ะ ดีกว่าเนี่ย แล้วกูก็จะไปเล่นตัวต่อไปกัน คือกูแค่จะมาเล่นเกมให้พวกมึงดูด้วย แล้วคือกูไม่มีอะไรทำด้วย ประกอบกับการที่กูยังไม่มีคอนเทนต์เหี้ยอะไรทำเลย แล้วก็เลยหาคอนเทนต์นี้มาทำ แต่ที่กูจะพูดเลยก็คือ ไดโนเสาร์ในเกมเนี่ย มันลงน้ำได้ทั้งหมดเลยเว้ย ลงน้ำไม่ได้ก็เหี้ยแล้ว คือตั้งแต่เกมหนึ่งเกมเนี่ย คือครั้งที่แล้วกูว่าหาตังค์ไม่ได้ กูเลยต้องโหลดโปรมาเล่นเอา โอเค ไม่เจอ ไม่เจอเลย ก็จะเก็บด้วยปืนแก๊ปกูซะหน่อย ยิงปืนเล่นๆดีกว่า พวกมึงเห็นไอ้เหี้ยจุดสีเหลืองๆไหม ไอ้เนี่ยอะไรมันเป็นที่ mark จุดว่าไดโนเสาร์มันอยู่ตรงไหนอะไรประมาณเนี้ย คือกูลืมบอกตรงนี้ไปเว้ย เออ เอ้า ทำไปไหนวะ เห็นเมื่อกี้แม่งเดินหนีไปเลยอะ ก็จะเก็บด้วย sniper เพียวๆ คือกูไม่เก่งพวกเกมแนวเนี้ย เกมแนวยิงอะไรประมาณเนี้ย และไอ้เหี้ยแล้วมันก็ประกอบกับการที่กูเป็นคนกลัวด้วย กลัวอะไรที่มันแบบ jump scare กูไอ้เหี้ย เออ กูว่านะมันน่าจะทำอะไรกูไม่ได้หรอกถ้ากูอยู่บนเนินหินอะไรเล็กๆเล็กอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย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  โอเค พวกมึงเห็นแล้วยังว่าความแรงของปืนแก๊ปกูอะมันแรงแค่ไหน เป็นไงบ้างอีหนู โอเค กูจะลองสิ่งอะไรที่มันท้าทายมากกว่านี้ เออ หนู ไอ้นั่นคือกู คือในเกมเนี่ยมันแค่จะเวียงกูเว้ย เออ นั่นแหละ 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 มึงอยู่แบบนั้นไปก่อนนะ และกูก็ ไอ้เหี้ยแม่งหมุนเลยเหี้ยหมุนเลย ว่าไงนุ่มเป็นไงบ้างไม่เจอกันนานเลย ยิงให้กี่นัดมันตายวะเนี่ย ใครที่เคยเล่นเกมเนี่ยมึงก็เข้าใจนะว่ามันเลือดเยอะขนาดไหนอะ มาดิมาดิมาดิมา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  หายไปไหนวะ อ้า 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 อิ่มครับ